สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เอิงอยู่ที่ Chang International Circuit buriram นั่นเองค่ะ ครั้งนี้นะคะ เอิงมาแข่งรถยนต์ทางเรียบแบบต่อเนื่องในรายการ Idemitsu 12 Hour Super Endurance ซึ่งรายการ Endurance เนี่ยคือรายการที่เราขับรถยนต์ต่อเนื่องเป็นเวลานานนะคะ เป็นทีมผู้ชนะก็อยู่ที่ว่าใครเนี่ยวิ่งได้จำนวนรอบสูงที่สุดแน่นอนว่าแตกต่างจากครั้งที่แล้วที่เอิงมาแข่ง ใครยังไม่ได้ดูคลิปแข่งของเอิงนะคะ อยู่ที่ลิงก์ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวันนี้เอิงแข่งรถรุ่นอะไรแล้วรถคันไหน Let's go! โดยที่รายการนี้นะคะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 5 รุ่นนะคะ ก็คือ D2 D3 D4 D5 แล้วก็ One Make Race นั่นเอง ซึ่งทุกรุ่นเนี่ยจะทำการแข่งขันพร้อมกันหมดเลยพรุ่งนี้นะทุกคนตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 4 ทุ่ม ซึ่งรถที่ลงทะเบียนนะคะ มีทั้งหมด 50 กว่าคันเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนแข่งว่าแบบมันวุ่นวายขนาดไหนแน่นอนเลยซ้ายขวามีแต่รถเต็มไปหมดไม่รู้รุ่นไหนเป็นรุ่นไหนบ้าง ส่วนตัวเอิงนะคะ ลงไปทั้งหมด 2 คันนะคะ คันแรกเนี่ยก็คือ Vios One Make Race เบอร์ 99 นะคะ เป็นรถของพี่พาร์ทซึ่งทำกับกลุ่ม Drive to Drift เป็นรถสีดำนะทุกคนเดี๋ยวไปดูกัน อีกคันหนึ่งก็คือสีเหลืองเจ้าเก่าเจ้าเดิม crz ถ้าทุกคนจำได้ แข่งใน Division 4 นะคะ เบอร์ 416 กับพี่ STA แล้วก็ Dream Racing เดี๋ยวไปดูนะคะว่ารถคันไหนจะได้ถ้วยกันบ้าง ติดตามกันนะ ตอนนี้นะคะ เอิงก็อยู่ที่ pit เบอร์ 19 นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็น pit ของ Vios One Make Race นั่นเอง เอิงจะลงแข่งในหมายเลข 99 นั่นเอง แล้ววันนี้นะคะก็เป็นวัน Qualify นะคะ เขามีช่วงให้ซ้อมได้ 1 ชั่วโมงตอนเช้านี้ เดี๋ยวเอิงจะลงไปวิ่งสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ และข้างหลังเอิงนะคะก็คือ Vios เบอร์ 99 นั่นเองนะคะ ทุกคนอย่าลืมเชียร์กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลงไปซ้อมกัน และตอนนี้เอิงก็อยู่กับพี่ปอน Drive to Drift นะคะ เป็นผู้จัดการของทีมรถเบอร์ 99 นั่นเอง เดี๋ยวถามพี่ปอนนิดนึงว่า Vios One Make Race เนี่ย เป็นยังไงบ้าง
จริงรถคันนี้ก็คือเป็นที่แข่งอยู่ใน Toyota One Make Race นะครับ ซึ่งเป็นรถที่คือ base พื้นฐานก็คือค่อนข้างแบบ original เลยดีกว่านะครับ เครื่องยนต์ไม่สามารถ modify ได้ เกียร์ก็คือเป็นเกียร์เดิมจากโรงงาน ถ้ามีก็คือเป็น limited slip อย่างเดียว แล้วก็โช้คอัพ roll bar อุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัยเงี้ยครับนะฮะคือเป็นพื้นฐานสำหรับ มือใหม่ดีกว่า ที่จะก้าวเข้าสู่วงการ motorsport นะฮะ
แล้วเป็นไงบ้างคะ เห็นเอิงขับซ้อมไปคิดว่าจะรอดไหมคะ
โอ้สบายมากครับผมนะฮะก็คือรายการเนี่ยคือทั้งหมดมันเป็น 12 ชั่วโมงใช่ไหมครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้คำว่าขับเร็วเนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
ค่ะ
แต่ การที่เราควบคุมรถตั้งแต่สตาร์ทนาทีแรกวินาทีแรกจนเข้าเส้น 12 ชั่วโมงเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญกว่านะครับเราก็เพราะฉะนั้นเราต้องขับรถให้ปลอดภัย เพราะว่ามีคู่แข่งต่างรุ่นต่างมาจากหลาย ๆ ที่กันอะไรเงี้ยนะฮะเราก็ควบคุมรถเพื่อเข้าเส้นชัยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่างที่พี่ปอนบอกไปนะคะว่าในเมื่อเราแข่งขันเป็นรถยนต์ทางเรียบแบบต่อเนื่อง 12 ชั่วโมงเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเขาจะรู้กันนะคะว่าเราจะไม่บี้มากไม่ฝืนมาก ถ้ารถพังเนี่ยก็คือเสียเวลา เนื่องจากว่าคนที่ชนะเนี่ยตัววัดเนี่ยมาจากจำนวนของรอบที่เราวิ่ง ภายใน 12 ชั่วโมง ใครวิ่งจำนวนรอบมากที่สุดก็คือเป็นผู้ชนะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเสียโอกาสโดยการโดนทำโทษเข้ามา drive thru stop and go หรือว่าการที่รถพังแล้วต้องเข้ามาซ่อมเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะฉะนั้นการประคับประคองให้รถวิ่งได้เรื่อยๆเนี่ยถือว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วก็มีลุ้นค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันตรงบริเวณขอบสนาม ส่วนทางฝั่งนี้เนี่ยก็เป็นด้านหน้าของ pit ต่างๆ นั่นเอง ซึ่งแต่ละคันเนี่ยก็จะมี pit ของตัวเองแล้วก็ทีม service ที่เวลาที่เราเข้ามาซ่อมบำรุงเปลี่ยนยางเติมน้ำมันเนี่ยก็ต้องจอดตาม position นั้นๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เป็นกฎกติกาในการแข่งขันที่คนมักจะทำผิดแล้วก็จะโดนปรับเงินนะคะทุกคนก็คือการที่รถเนี่ยวิ่งเข้ามาใน pit หรือว่ากำลังจะวิ่งออกจาก pit เส้นนี้นะคะ ความเร็วห้ามเกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ อย่างรถเบอร์ 416 ก็จะมีปุ่ม pit in เลย กดปุ๊บมันก็ตึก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 อยู่ที่ 60 ไม่เกิน แต่ว่าคันไหนที่ไม่มีอย่างเบอร์ 99 เนี่ย คนขับก็ต้องคอยดูเอาเองนะว่าแบบ ห้ามเกิน 60 ถ้าโดนนี่โดนปรับทุกรอบเลยนะ แล้วเมื่อไหร่ที่เลยเส้นขาวออกไปเนี่ย ถึงจะเหยียบกันได้เต็มที่ค่ะวุ่นวายมากๆตอนนี้หน้า pit เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะเป็นคืนวันก่อนแข่งนั่นเอง แล้วเรามีเวลาซ้อมอีก 1 ชั่วโมงทางพี่บอยเนี่ยเขาก็เลยบอกเราว่าให้เราอะลองเปลี่ยนตัวคนขับดู เนื่องจากว่าทีมเรามี 6 คนใช่ไหมคะ ก็คือ 12 ชั่วโมงเนี่ยขับคนละประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมง 15 น้ำมันก็จะหมดพอดีก็จะเข้ามาเปลี่ยนคน ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนคนพร้อมกับเติมน้ำมันเปลี่ยนยางได้เลย เพราะฉะนั้นเราก็ลองซ้อมดูว่าเราจะทำยังไงให้มันเร็วที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการช่วยปลด belt เลื่อนเบาะเพื่อให้คนต่อไปเนี่ยขึ้นมาได้ทันที แล้วก็พร้อมออกตัว ต้องจอดยังไงให้สายน้ำมันเติมถึงด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเราเอายางของนี้นะคะ ออกไป burn หน้ายางกันพรุ่งนี้เนี่ยคนที่ใส่ยางใหม่จะได้ไม่ต้อง burn หน้ายางหลายรอบมาก สุดยอดมากๆ tactic เยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็น trick ต่างๆ ในการบริหารเวลาสำคัญมากๆ เพราะว่าการแข่ง endurance เนี่ยเราต้องการวิ่งให้จบวิ่งให้ได้รอบมากที่สุด แล้วรถเนี่ยมันใช้งานหนักมาก 12 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง save ทุกอย่างให้ดีที่สุด วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับการซ้อมสำหรับแข่ง 12 hour super endurance ในวันพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เจอกันตอน 10 โมงนะคะทุกคน การแข่งขันจะสนุกแค่ไหนและยาวนานแค่ไหนฝากทุกคนติดตาม แล้วก็ส่งกำลังใจให้เอิงด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย Good morning everyone ตอนนี้เอิงอยู่ที่ pit แล้วนะคะ เป็นเวลา8โมงครึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวตอน9โมงเนี่ย pit window จะเปิดแล้วนะคะ แล้วรถทุกคันเนี่ยก็จะออกไปขับเพื่อมาจอดที่ grid start แล้วตอน9โมงนะคะ เราก็จะมีการถ่ายรูปหมู่ถ่ายรูปเดียว เตรียมรถนู่นนี่นั่น เสร็จแล้วตอนประมาณ9โมง50เนี่ย ทุกคนที่ไม่เกี่ยวข้องต้องออกมาที่ pit แล้วนะคะ เหลือไว้ได้แค่คนขับ ซึ่งนั่งอยู่ในรถคนขับไม้แรกนะคะ กับพี่ทีม service 1คนที่จะอยู่ดูตอนเราสตาร์ทเครื่องนั่นเอง เสร็จแล้วพอเริ่มนะคะ รถทุกคันเนี่ยก็จะออกไป formation lap และอย่างที่เอิงบอกไปครั้งที่แล้วนะคะ ว่าการออกตัวของรายการนี้เนี่ยเป็น rolling start หรือว่า2คูณ2นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจาก formation lap แล้วเนี่ยรถทุกคันก็จะขับมาตามตำแหน่งของตน แล้วเมื่อไหร่ที่ไฟแดงดับก็คือสามารถเบิ้ลเครื่องออกไปได้เลย ถือว่าเป็นการเริ่มการแข่งขันอย่างสมบูรณ์แบบค่ะ ตอนนี้สังเกตได้นะคะทุกคนรถออกกันไปหมดแล้ว ตอนนี้ทุกคนกำลังไปที่position ของตัวเอง หรือว่าที่เรียกว่า grid start นั่นเอง ดูข้างๆ จอดเรียงกันเป็นตับ นี่ก็คือออกไปจอดประจำตำแหน่งที่ตัวเอง qualify นะคะ ถึงแบบว่าจะแข่งเป็นรุ่นอะที่เอิงบอกว่า D2 D3 D4 D5 O M แต่ว่า Qualify เนี่ยเอาเวลารวมกันหมดเลย เพราะฉะนั้น D4 อาจจะไปอยู่ด้านหน้า D2 อาจจะมาอยู่ด้านล่างก็ได้ ส่วนใครที่ไม่ได้ Qualify หรือว่า Qualify ไม่ได้เวลานะคะ ต่อข้างหลัง OMR สุดท้ายเลย เรารถเยอะมากทุกคน เพราะฉะนั้นนะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้อะยาวไปจนถึงโค้งสุดท้ายของสนามเลยนะ และนี่ก็คือบรรยากาศของ grid start นะคะ ก่อนที่จะเริ่มการแข่งขัน Idemitsu 12 Hour Super Endurance 2020 นะ เดี๋ยวไปดูรถของเรากัน
เอาละครับกลับเข้ามาครับคุยกับนักแข่งอีกสักทีมหนึ่งนะครับ น้องเอิงนะครับสุภาพสตรีสาวสวยกับการขับเขาเรียกว่า crz คันนี้ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับกับการแข่งขัน 12 ชั่วโมงครั้งแรก
ตื่นเต้นมากค่ะ รู้สึกว่าเป็นการแข่งขันที่ยาวนานมาก จะต้องเหนื่อยมากๆ แน่ๆค่ะ
น้องเอิงสตาร์ทเป็นมือที่เท่าไหร่ครับ
เป็นคนสุดท้ายค่ะ
เป็นคนสุดท้ายแปลว่าเป็นมือที่เร็วที่สุดแง่ๆเลย
ไม่น่าใช่นะคะ
โอเค ขอให้โชคดีครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่คือน้องเอิงนะครับ
นี่ทุกคนหมายเลข 416 นะคะ crz สีเหลือง Division 4 ก็คือตอนนี้ทุกคนก็ถ่ายรูปรวมถ่ายรูปเดี่ยวอะไรกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยว 10 โมงเริ่มกันแล้ว เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งทุกคนก็จะต้องกลับเข้าไปใน pit แล้ว อย่างที่เอิงบอกว่าเหลือได้แค่คนเดียว เดี๋ยวไปดูกันว่าการแข่งสนุกขนาดไหน
ก็
เอาละครับ เวลาระทึกตื่นเต้นก็ ขมวดเข้ามาแล้ว
ใช่ครับ1 นาทีขึ้นแล้วครับสตาร์ทเครื่องครับผมนักแข่ง ทุกท่านนะครับสตาร์ทเครื่องนะครับแล้วก็ทีมงานออก จากบริเวณ grid start ได้เลยครับผมสตาร์ทเครื่อง
Live Streaming กับการถ่ายทอดสดในวันนี้ รถทั้งหมดขยับออกจาก grid start แล้ว
เรามาอัปเดตกันสักนิดนะคะทุกคนตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงครึ่งนะคะ ผ่านมาแล้วชั่วโมงครึ่ง เหลืออีก 10 ชั่วโมงครึ่ง อีกนานเลย เราเพิ่งเปลี่ยนตัวไม้ 2 ไปนะคะสำหรับเบอร์ 416 Division 4 ซึ่งตอนนี้ก็อยู่อันดับที่ 5 เพราะว่าเรา เพิ่งเปลี่ยนตัวไปแต่ว่าคันอื่นยังไม่ได้เปลี่ยนตัวเลยนะ ส่วน Vios One Make Race ของเรายังไม่ได้เปลี่ยนเลยยังไม้แรกอยู่เลย เราวางแผนไว้ว่าเราจะขับคนละ 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวเอิงเป็นไม้ที่ 5 เดี๋ยวรอดูกัน ก็คันนั้นนะคะอยู่อันดับ 2 ถ้ารถไม่พังนะคะ ก็หวังว่าจะต้องได้ถ้วยแน่นอน ตอนนี้ผ่านไปแค่ชั่วโมงเดียวใช่ไหมแต่ว่ารถพังไปเยอะมาก 10 นาทีแรกก็มี Division 2 พังไปแล้ว แล้วก็คู่แข่งเรา Division 4 ก็ออกมาซ่อมแล้วคันหนึ่งอยู่ใน pit กันเต็มเลยนะคะ ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เพราะว่ารถนี่ไม่ไหวแล้วจริงๆ เดี๋ยวไปรอดูกันนะว่าเป็นยังไงต่อ ตอนนี้เอิงกำลังจะลง Vios One Make Race นะคะ เบอร์ 99 ลงเป็นไม้ที่ 4 นะ ตั้งใจว่าจะขับชั่วโมงครึ่ง ให้น้ำมันหมดพอดี เดี๋ยวลงตอน 3 โมง เดี๋ยวไปดูนะทุกคนว่าจะรอดไหมตอนนี้แดดร้อนมากแบบร้อนที่สุดของวันนี้แล้ว น่าจะเหงื่อท่วมเลย เดี๋ยวเจอกันตอนลงมา
โอ
ปล่อยปูน้ขายก่อนครับ
ยเอาแล้วครับหมายเลข234ครับโดน drive thru ครับ แข่งหมายเลข234นะครับ
ครับ
โดนปั๊มนะครับ ในกรณีที่น่าจะ ไม่ได้ รถนะครับ ต้องอาจจะเป็นล้อยาง รถธรรมดานะครับ
ไม่แน่ใจ
เหนื่อย <laughs> เหนื่อยมาก เมื่อกี้ลงไปวิ่งได้ชั่วโมงหนึ่ง หมดแรง แล้วก็บอกว่าไม่ไหวแล้วจะเข้าแล้ว แล้วก็วนอีกประมาณ 3-4 รอบให้ไม้ต่อไปเขาเปลี่ยนชุดนะคะ แล้วก็กลับเข้ามาเลย ก็อยู่ที่ 3 เหมือนเดิมนะ ไม่ได้เพิ่มไม่ได้ลด เดี๋ยวก็ลงไปต่อ ตอนนี้ก็ผ่านไปครึ่งทางแล้วทุกคน เหลืออีก 5 ชั่วโมงครึ่ง ถ้าวิ่งอย่างนี้ไปได้เรื่อยๆ ก็น่าจะได้ถ้วย แต่ว่าไม่ไหวอ่ะ ร้อนมาก เหนื่อยมาก ไปพักก่อน มาแล้วทุกคนเหลืออีกแค่1 ชั่วโมงเท่านั้น ไม้สุดท้ายแล้วค่ะ ส่งพี่ปอนไดทูนินไป ตอนนี้safety car ออกไปวิ่ง เนื่องจากว่ามีคนกันชนหลุดแล้วก็กระโปรงหลุด ก็เลยเข้ามาเปลี่ยนไม้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี ไม่เสียเวลา 10 วิสุดท้ายค่ะทุกคนเดี๋ยวจะตีธงหมากรุกแล้ว แล้วก็ถือว่าจบการแข่งขันเลย ตอนนี้ก็รู้ๆกันแล้วว่าใครชนะ เดี๋ยวพี่เขาจะตีธงแล้วนะ last lap last lap คนออกมาเยอะมากเลยนะคะ รอแสดงความยินดีแล้วอ่ะ เดี๋ยวมอบรางวัลกันข้างนอกนี้เลย ดูคนเต็มเลย last lap นะคะ ตีแล้วทุกคน ตีธงแล้ว เช็คจบแล้วค่ะ ว้าวจบการแข่งขันอย่างสมบูรณ์แบบนะคะ โอ้ย จบแล้วเดี๋ยวเราไปรับรางวัลกัน คิดว่ารู้แล้วว่าได้ podium ไหนบ้าง น่าจะตามนั้นเดี๋ยวรอดูผลออกอีกที แล้วไปดูกันนะคะว่าคันที่เอิงลงแข่งเนี่ยได้รางวัลอะไรบ้าง คันนี้เข้าที่ 3 ในรุ่น vios One Make Race ค่ะ
ตอนนี้จะเป็นบิ๊กไปทีแล้ว รถที่โตยิ่งเจริญครับจากทีมนักโตยิ่งเจริญไม่ปล่อยออกจากนั้นที่ครับ ดูว่ามันหกนาทีครับ ตัดติดธงหนึ่งสอง
จบไปแล้วนะคะกับการแข่งขัน Idemitsu 12 Hours Super Endurance นะคะ ถือว่าเป็นครั้งแรกในประเทศไทยเลยนะคะ ที่มีการแข่งขันยาวนานถึง 12 ชั่วโมง ปีที่แล้วก็ 10 ชั่วโมงใช่ไหมคะ ส่วนปีหน้านะคะ จัดเต็มไปเลย 25 ชั่วโมง ถ้าเกิดว่าทุกคนยังติดตามอยู่ก็ฝากดูด้วยนะคะ ส่วนวันนี้นะคะสำหรับ Division 4 เบอร์ 416 นะคะ เอิงได้อันดับที่ 5 นะคะ ส่วน Vios One Make Race เบอร์ 99 นะคะ ได้อันดับที่ 3 ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง EarngDetour ด้วยนะคะ แล้วเจอกัน next time บ๊ายบาย